เอาโจมขึ้น
ปากมันไปเด้อ เพี่พี่น้องเบิ่งดู
อ่า
ค่อยๆค่อยๆ
เฮ้ยไปเลย
โอ้ ปอดตัว
ไปกี่ดูขั้วเนาะขลุ่น
ยกขึ้นหางมันยกขึ้นอีก ยังหมกหลายหนึ่งเลย
ดักไหม ฮะ
โอ้เครื่องขังเหรอเต็มพังสิริ
เต็มถังออกหลอก เปิดไป
ปอดตัว
เอาไปไม่ออกเนาะ
มันนี่บ่
ปาดดิโท
ชมผลงานครับพี่น้อง นี่ครับ จุ่มใหม่ได้พี่น้องเด้อของใหม่แล้วนี่สวัสดีคุณโอ้ย ตับ โอ้ เขาอยู่เขาอยู่เขาเขาฮัดยิ่งรักกูล่ะ
โอ้
สวัสดีครับพี่น้องเจอกันเรียกอีสานบ้านดอนครับพี่น้องวันนี้มันอีสานบ้านดอนกับทีมงานกับพักกันมาใส่ตุ้มปลากดเด้อพี่น้องนี่ครับพี่น้องถึงหมายแล้วครับนี่แม่น้ำสงครามเฮาข้างล่างครับนี่ตุ้มครับพี่น้อง อันนี้ตุ้มจากทาง อุทัยธานีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ของพอสุดครับนี่อันนี้ตุ้มบ้านเฮาเนี่ยครับพี่น้อง ตุ้มค่ายเฮาบ้านเฮานี่แหละครับครับ ตุ้มจากบึงกาฬเฮาเลยครับพี่น้องนี่ครับ วันนี้มาใส่ซี่หลังครับพี่น้องหนึ่งสองสามอีกหลังหนึ่งอยู่ตะเล่งครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไปใส่ให้เบิ้งครับพี่น้องข้างล่างเลยครับ ของพูนเตรียมพร้อมแล้วครับ ข้างล่าง
สวัสดีครับ
ส่วนน้ำไหลแห้งขนาดเลยไปครับพี่น้องลงไปข้างล่างหมดแล้วห้องสร้างโกคน ไปเบิ้งครับ
เลือกมองหา
ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ตั้งตุ้มแล้วครับนะครับ <laughs> นี่เริ่มไม้พี่น้องเด้อ น้ำสงครามเอาสร้างโกกำลังหมุดอยู่ครับนะ หมุดปุดปุดอยู่หันขึ้นไปเทิงๆกะ
ปลาตอด
ของท้องพูนนะพี่น้องเด้อสองสองหลังครับ
ไปไปไปเงือ
นี่ครับ อันนี้ของผมครับนี่แต่รอใส่เหยื่อครับนี่
มันจะเข่าแล้วปลามันจะเข่า
เหยื่อเขาก็จะมีเป็นมดกระไดโค้งไก่กันเด้อพี่น้องเด้อโค้งไก่บดกระไดเด้อ กับใบไม้ครับเอาใบไม้ใส่น้ำเด้อพี่น้องเด้อให้ ไปปลามันยังว่ากินเหยื่อเบิดไปแล้วพี่น้องเนาะ อันส่วนนี้ก็สิ เอครับเอขางตุ้มแล้วครับพี่น้องมื้อนี้สิเอแนะนำบ่ได้เอ บ่ได้เอถึงโคกลงมื้อนี้ ลงเอเอแนะนำครับเสียบอ้อมตุ้มแล้วครับ เสียบอ้อมๆนี่ครับ หมายเอาแม่น้ำสงครามเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้อเช้าแล้วครับพี่น้องจะได้ลุ้นกันพอจะได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาใส่ก่อน สร้างโคพร้อมใส่เหยื่อแล้วครับ
มันจะเข่าแล้วดิ
ไปครับพี่น้องใส่เหยื่อกันครับเหยื่อกะ นะเอาลงไปในปากตุ่มทั้งๆนี่แหละครับเหยื่อย้อนลงไปเลยครับพี่น้องมีหยังก็ใส่ลงไปในนี่แหละ ปลามันเขาไม่กินเราครับ ใส่บ่ยากหรอกกันใส่เป็น นะครับ ไปครับใส่เหยื่อครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เช้านี้ออกมายามตุ้มแล้วครับพี่น้องนี่ครับตุ้มปลากดเนาะพุ่น ทีมงานเหมือนท้องพูนไปละนี่ของผู้ขาเด้อพี่น้องน้ำลดเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยน้ำบกหลายแห้งมือนี่พูดล่ะเป็นกั้นเลยครับพุ่น จากสีดำๆมาเนาะพูดล่ะ ลงไปเกือบ ห่วยว่ามันสิบเส้นพุ่นครับ สิบเส้นพุ่นละ พุ่นทองพูนไปไปเบิ้งทองพูนครับ หลังแรกไปเบิ้งพุ่นก่อนเดี๋ยวจะมาเบิ้งหลังนี่เนาะไปไปพุ่นก่อน ไปครับ เห็นจังใด
ลงมิดเลยเนาะ
<laughs> มีจังใดคือว่าจากสั้น
โอ้ย
<laughs> ขึ้นมาโซ่ขึ้นมาโซ่ หมดละครับเครื่องเอครับนั่น <laughs> เห็นเอตุ่มนี่แหละแม่เอเด่น อ้อมตุ่มไปครับ บ่ให้ปลาเขาไอ้กินบดทั้งข้างเนาะพี่น้องเนาะ ต้องทำคุณเดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ้งครับ อันที่มุดนี่มุดเช็คเบิ้งปากง่ายเลยพี่น้องเด้อ
โอ้ยบ่คือดอก
แปลนบ่แปลนฮะ
บ่คือ
บ้า <laughs> อยู่ในน้ำอยู่ให้ได้ขึ้นมาเนาะ ไหน สดสัตว์ตรัสตุดบ่ อึด พำพำพำ สดจัดบ่
บ่
อันนี้มีเสียงอยู่ เอามาโซ่ดู <laughs> นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
สองตัวบ่เนาะ
นี่เห็นปนมาเนาะเดี๋ยวปนมาเนาะ
เออ
นี่แหละครับพี่น้อง อายุหากิน นี่หมานบ่หมานเนี่ยก็ธรรมดา หากินแบบธรรมชาติครับ เดี๋ยวเบิ้งคือจะเงินหมดแดงคือยังเหลืออยู่คน อืมอันนี้ เลี้ยงปลาเจ้านั่นโอ้ยเขาอยู่ เขาอยู่เขาอยู่โอ้ยมีแต่เบบี
มีแต่รุ่นหัวเบม
มีแต่เบบีพี่น้องโอ้ ปลาปีนี้เด้อพี่น้องนี่นี่ปลาปีนี้ครับนี่
อืมปลาไหม
ปลาไม่เขาเป็นปลาเก่า เอาได้อยู่ดอกเขาอยู่ดอก
โอ้ยมีแต่รุ่นเบบี
รายการอยู่ง่ายกันเลย มันก็ซ้ำเยื่อแหละครับเยื่อหน่อยแต่เท่านี้แหละครับนี่
อืมใส่เหยื่อลองเบิ่งซื่อเนาะ
เอาเลยเออเขาอยู่เขาอยู่ครับนี่ มันคือว่าเขาอยู่ครับ
บ่เบิดเด้ครับ
เออ เรือหน่อยหนึ่งอยู่ <laughs> เบบีเบบีโอ้ปลาตัวนั้นพูนมันบัวบ่หนึ่ง
โอ้ย พี่หนู
ใส่อีกหลังหนึ่งก็ใส่
พูดครับ
ไปเถอะ น้องพูนใส่สองหลังเลยพี่น้องมือ
โอ้ เนี่ยปลาตำตีนอยู่เนาะ ที่มองนี่เหมาะกว่านี่
เนี่ยน้ำลงเลยดิ
อ้อ
ใส่สะพานพุ่นละ
นี่
ยามตุ้มแล้วครับพี่น้องยามตุ้ม รุ่นกันครับสินมานบ่
มองนี่เหมาะ
โอ้ยสู่ท้องฟูนเนี่ยบ่เนาะ <laughs> อันบังไงบักเขือ ท้องฟูนได้ ปนได้แกงแล้วเด้อ ท้องผู้ขาใช่ไหมวะนี่
ไม่ต้องเคี่ยนหัวยกขึ้นเนี่ย
ฮะ เป็นเรื่องบ่ ยกตัว
เคี่ยนตัวยกเนาะมันหนักเนาะเต็มตุ่มเนาะ
ปากแปดบ่ โอ้ปากคือบ่แปดบ่ได้
ใส่น้อยขนาดนี้
แม่โน่ลงยกซอยพ่อแม่ยกบ่ขึ้นเต็มตุ้ม
โอ้ จะตุ่มกับพ่อแห้งแล้ว
โอ้ลุกลุกพูดอ่ะ
จังบ่คือพี่น้องฟังเสียงจังบ่คือ
แม่
โอ้ย
นี่นี่
เอาเอา
โอ้ยตุ้มแตกอีหลีดิ
ฟังเสียงฟังเสียง เอาพวกมันเอาพวกมัน
ได้ดิ ไป
อ๋อ
ฟังเสียงฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง จังบ่คือจังบ่คือ
โอ้เครื่องตุ้มด่ะ
อ๋อตัว
โอ้มแต่รุ่นลูกอีหลีวะ
ใจ เขาว่าเขาว่า
นี่นี่
เขาเขาเขามันบ่หลวมแล้วคู่หันนอก เที่ยงได้อ๋อ
เอ้ย
จับแม่
แกไหมพุ่น
เดี๋ยวนะ
เอาโจมขึ้น
ปากมันใส่เด้อ เฮ้ยพี่น้องฟังดู
อ่า
ค่อยๆค่อยๆ
เฮ้ยมาเลย
โอ้
อ๋อตัว
ไปกี่ดูขั้วเนาะขลุ่น
ยกขึ้นหางมันยกขึ้นอีก ยังหมดหลายหนึ่งเลย
ดักไหม ฮะ ไหน
โอ้เครื่องขังเหรอเต็มพังสิริ
เต็มถังปอกหลอก
เปิดไป
อ๋อตัว
เอาไปไม่ออกเนาะ
มันนี่วะ
เออ ปาดดิโทให้ขั้วให้หน่อยเอา
โอ้
พูดอ่ะ
คักคักพี่น้องเลย จังมาคือจังมาคือ
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
อือ เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
ตายยัง
ตายตายมันบ่
ขายเลยปะ
โอ้ผ่านผ่านครับพี่น้องผ่าน ตุ้มตัดสุดเด้อนี่ของแท้ครับ
ไม่รู้บ่
ไปละ
มาแล้ว
เดี๋ยวสิล้างตุ้มเดี๋ยวมันโอ้เหลือตัวนึงไม่งาม
โอ้จะได้ซื้อตุ้มมาใส่ออกไป
เอาวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครั้งแรกเลย
เฮ็ดให้น้อยกว่านี้บ่ได้บ่
หนักดิ
อืม
เขาดีอยู่ครับได้การผ่านผ่านผ่าน
จ้ะ
โอ้ย
นี่มาแล้ว
เอา
โอ้ตัวปลาเนาะ ปลารุ่นปีนี้ไป
ฮะ โอเคครับ
เจ้าควายแดบ
เมื่อย
เงียงได้ โอ้บ่ยามหรอกอายเสียอ้วนแล้ว
ไป
ไป
อย่าต้องสร้างโกครับบัดนี้
เอา โอ้
เอาครับพี่น้องเบื้องหลังต่อไปครับนี่ของนายช่างครับ
โอ้บ่แตกอยู่นะ
โอ้บดบดโซสิเปียกเลยเลย
ห่วยลบหัวมันเลย
เอาถอดลักหน้าก่อน
โอ้เปียกดีเหรอวะ โอ้คือแน่นแท้
เอาคือว่าแกะเสือกก่อน นี่ครับเบื้องรุ่นนะครับพี่น้องครับ
แตกใส่หัว โอ้หมดหมด หมดหมดออกมา
เอาล้างทำความสะอาดดีๆ
โอ้เปียกอีดีละหามนี่
ด้วยมันจะได้เปียกกันละลงน้ำเนาะโอ้ยเกินเลย <laughs> สิบ่เปียกกันแล้วด้วย
โอ้หมดตอดด้วย
ต่อรักก่อน มัดอยู่บ่ข้างใต้บ่ได้มัดบ่
มัดแล้วเนาะสามหุ่น
ก็บ่แก้เสือก โอ้มือแรงนี่
โอ้หมด
แรงใส่ๆเฮา
สะพานก็ได้
สะพานพุ่นเนาะทาบ้านพุ่นเนาะแรง นับขึ้นไปข้างเทิงพุ่นน้ำมันบกเหรอ น้ำบกลงหลายเติบเลยพี่น้องเด้อ อันนี้ยอกุ้งเด้อพี่น้องนี่เป็นไม้รักนี่เป็นยอกุ้งเด้อพี่น้องเด้อนี่ มันจะกับขี้เรือมาตักเอาเลยครับกุ้งอยู่ทางใต้ละมันขอไปนอนอาศัยในหัน นี่ครับบรรยากาศแม่น้ำสงครามครับพี่น้องลงบรรยากาศไปก่อน ช่วงยามตุ่มครับ
หมดกระตอด
ตั้งตัวใส่เยื่อหมดนะครับพี่น้องคุณ ของแท้ครับ
หมดออกก่อน
เขาเรียกว่า เหยื่อดีที่สุดก็คือเหยื่อหมดนี่แหละ ตากินหมดนะพี่น้องนะ เอา สวดซาด สวดซาด
โอ้ เดี๋ยวหมดออกก่อน
คือบ่ ต้องพูดมาแล้วคุณ ต้องพูดมาแล้วคุณหลังหนึ่ง สวดซาด
ก็แขก
อันนี้มีเสียงอยู่ มีเสียงมีเสียงอยู่มีเสียงอยู่
บนรุ่นเดียว
ไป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 
บนรุ่นเดียวกันนะบนเนาะ
มันต้องพูดกันมาแล้วคุณ หลังที่สอง หลังมาพูด หืม
นี่
สดสาดได้บ่
ไหน
ฮะ เบอร์ของทองพูนกันครับนี่หลังที่สองครับ อันนี้หลังแรกครับนี่
อันนี้ง่าไหมสอง
นี่ตุ้มไม้ให้กันนี่หลังนี่
ตุ่มไหม
คนละประมาณร้อยเจ็ดสิบหมดความสูงนี่ นี่ครับเอาชมผลงานครับพี่น้อง นี่ครับ ตุ้มไม้ได้พี่น้องเด้อของไม้แล้วนี่สวัสดี คุณโอ้ย เอาจน มันก็ตามเงี้ยแล้วเท่เงี้ยหน่อยวะนี่เนาะไม่เงี้ยเลยเหลือเลยนะ
เออ
อืมเอาเข่าอยู่พี่น้องเด้อ เอาพื้นง่าแต่เข่าเข่าคุณหลังครับง่า ง่าตุ่มพานคุณหลังครับ
บ้านคู่หลัง
ง่าตุ่มพานครับ เอากลับขึ้นมาเบิ้งของให้สร้างบ่นี่
โอ้หมดตอดนี่เหรอ อาหารเนื้อสดพด
หงอจะเฝ้าล่างดีเลยขึ้นมาเทก็เข้าไปล่างอีก
ล่างนี่มันหมดกัดคนอยู่นี่
ใส่คุนั่นบอกคุนั่นบอก เอา
เขาเมาครับเขาเมาโอ้เดี๋ยวหมดกัด
บ่ได้ปนได้แกงอยู่บ่ <laughs> อืม เอาชมผลงานครับพี่น้อง พัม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 
โอ้ หมดหมดหมดสวดพด
อ้าว ตับ โอ้ เขาอยู่เขาอยู่เขาเขาหัดยิงลักคนล่ะ
โอน
เขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่
เดี๋ยวประหลาดไปถามหาประหลาด
อืมอันนี้ประหลาด ประหลาดตัวนี้ เขาอยู่เลยพี่น้องเด้อ
ใจหรอ
มันก็เขาซ้ำเยอะละ อู้ปลาดุก ปลาดุกวันนั้นเข้าไปยังไง โอ้ปลาหลาดไงโอ้ปลาหลาดไง โอ้ ปลาหลาดไงปลาหลาดไง โอ้เขาอยู่เด้อพี่น้องเด้อเขาดีเขาคู่หลังครับพี่น้องผ่านผ่านผ่านสุดยอดเลย คุณ เอาจนเยอะบนเลยนี่
โอ้สูตรตุ้มมันไปสนี่เขาเจ้าไม่ได้ดอก
รายการรายการรายการ อันนี้ก็ของแท้ดินี่
โอ้
พี่น้องข้างงา
โอ้คักคักคัก
โอ้ ไอ้ที่แรก ผ่านเด้อพี่น้อง ผ่านผ่านครับ ตุ้มตาสุดเด้อพี่น้องเด้อ เอาจากอุทัยธานีครับนี่ ผ่านครับผ่านใส่น้ำสงครามผ่านเลย โอเคครับ สรุปผลงานครับพี่น้องครับโอ้ผลงานครับพี่น้อง
ทั้งสีหนึ่ง
โอ้ผ่านอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ผ่านผ่านผ่านทุกหลังครับเข้าคู่หลังครับพี่น้องผลผลงาน โอ้ยทีมงานครับพี่น้องเนาะ นี่ครับโอ้ยเอาตามเยื่อครับเยื่อเบิดเลยเกี่ยงคู่หลังเลยครับคุณ ตุ้มซีหลังครับไอการครับพี่น้องผ่านผ่านมาเลย โอเคครับพี่น้องมาเลยผ่านครับ แก้วแก้วแก้ว คือว่าเขาดีเนาะเขาดีเลยเนาะ
เออในการในการง่าย
ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่แล้วน้องไปแค่นี้ครับพี่น้องครับฝากเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องครับ
เขาโลอยู่
ครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
โลอยู่ได้หรอก
เจอกันคลิปหน้าครับ <laughs> มันมันกันทุกคนครับมื้อนี้ หาอยู่หากินตามภาษาวิธีเฮา
เอาบโนนี่กับปู
โอ้ยยิงหลักจนนั้น
อืม
ผ่านผ่านผ่าน
อืม เอาไป เอาเฮียงกินปะ